โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาดูแอดออนที่มีชื่อว่า Kaiju Craft นั่นเองนะ ก็จะเป็นแอดออนนะครับผมที่มีการดัดแปลงมาจากพวกเรื่อง Godzilla อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะแปะไว้ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับผม โอเค แต่ว่ายังไงก็เหมือนเดิมเลยนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะ ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตเล่นในโลกแบนหรือว่าโลกเรียบนะครับผมนะ เพราะว่าพวก monster แต่ละตัวเนี่ยคือแบบพลังมันเวอร์แล้วก็อลังการมากนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเล่นในโลกปกติเนี่ยมันน่าจะมองไม่ชัดแล้วก็แบบโลกอาจจะพังเยอะแล้วแบบมัน lag อะไรพวกนี้นะครับผมนะ ผมขออนุญาตเล่นในโลกเรียบแล้วกันนะครับผมนะอ่ะคราวนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราทำการลงแอดออนเสร็จสรรพอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ นี่เราก็จะเจอไอเทมต่างๆประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งแอดออนอันนี้นะครับผมเราสามารถ craft พวกไคจูพวกนี้นะครับผมได้ด้วยนะครับผมนะเอาไว้เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดอะไรพวกนี้นะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยไว้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูพวกไคจูหรือว่าพวก monster กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างเนาะโอเคครับก็ไคจูนะครับผมหรือว่าพวก monster เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะ ซึ่งก็จะมีตามนี้เลยนะครับนี่นะ ซึ่งสองตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่โหดมากนะครับ ซึ่งผมก็จะไว้ท้ายสุดเลยเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแบบพวกตัวทั่วไปก่อนแล้วกันเนาะ มาเริ่มจากตัวแรกครับผม นี่ ตัวนี้ก็น่าจะเอ่อดัดแปลงมาจากไอตัวช้างในเรื่อง Godzilla เอ่อ King of Monster ใช่ไหม นี่นะครับผมดูดิ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ผมจะลองเอาพวก monster มาให้มันฆ่าดูนะ เอาเป็นตัวอะไรดีทุกคน ลาเวนเจอร์เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ อ่ะ นี่หนูทดลองของผมนะ ตัวนี้ตัวโปรดเลย ลาเวนเจอร์นะ มา นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูดิ โคตรโหด โอ้ยกระเด็นนะครับผม อ่ะ โอ้โห แบบกระเด็นไกลมากนะ เวลาแบบโดนผลักทีนะครับ ดูดิ ถ้าแบบเจอในโหมดเอาชีวิตรอดนี่จะทำยังไงนะ สู้ยังไงนะ เอาธนูยิงเหรอ ดูดิ ผลักโคตรไกลนะครับ โอ้โห ไกลมากนะฮะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวช้างตัวนี้นะ แล้วก็พวกไคจูพวกนี้นะครับ เวลามันตายนะครับผมมันก็จะ drop ของด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวช้างตัวนี้เนี่ยเวลาตายมันจะ drop อะไรบ้างนะ เดี๋ยวรอไอ้เจ้าตัวศพมันหายไปก่อนเนาะอ๋อนี่นี่นี่ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นของที่มัน drop นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อ่ะ เข้าไปเก็บดูปึ๊บ นี้ก็จะตามนี้เลยนะ นี่มันก็จะมีแบบพวกชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะ ก็เอาไป craft เป็นพวกอาวุธนะครับผมนะ เนี่ยมันก็จะมีนะครับผมให้เรา craft นะ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวพวกอาวุธอะไรเนี่ยเดี๋ยวไว้ท้ายๆคลิปแล้วกันนะ ตอนนี้เราดูพวก monster ไปก่อนเนาะ โอเค ตัวต่อมานะครับผมโกเลมคองนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนตัวคิงคองใช่ไหมเป็นคองในก็อดซิลล่านะครับ อ่าเวลาเราเสกมานะครับ มันจะไม่ขยับตัวนะครับ เราต้องทำการนำในส่วนของ redstone นะครับผมในการปลุกมันขึ้นมานั่นเองนะฮะ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นการปลุกเจ้าตัวคองขึ้นมานั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ดูดี อ่ะเดี๋ยวเสกลาเวนเจอร์ไปให้มันโจมตีอยู่เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้โห ไอ้นี่ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวช้างเลยนะ แบบเน้นแบบพละกำลังผลักอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ดูดิ โคตรโหดนะครับ อ๋อ แล้วก็ไอตัวคองเนี่ย เราสามารถที่จะเอาขวานอันนี้ไปให้มันได้ด้วยนะ เอออยู่ไหนนะ นี่นี่นี่นะครับผม มันจะเป็นของไอตัวก็ซิล่านะวอร์เดนก็ซิล่านะครับ นี่เวลาเราใส่ให้มันนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ มันก็จะถือขวานนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ โคตรเท่ดูดิ นี่มันก็จะเปลี่ยนมาใช้ขวานด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองทำการ คิว เอส อี ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ drop อะไรบ้างนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นของที่มัน drop นะครับ มาดูกัน ประมาณนี้นะก็ซิล่า เอ้ยไม่ใช่สิ คองมันไม่ drop ไอ้นี่เหรอ ชิ้นส่วนของตัวมันเองด้วยเหรอ เดี๋ยวผมลองเสกอีกรอบหนึ่งนะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องใช้ redstone ใช่ไหม ถ้าผมฆ่ามันจะ drop ไหม เอาไม่ drop นะครับ มันต้องปลุกก่อนนะ ปลุกมันขึ้นมาก่อน redstone นะครับ มา ปึ๊บ อ่ะ ลองทำการ คิว เอส อี ปึ๊บ drop ไหมชิ้นส่วนของตัวมันเองอะ อย่าบอกว่าตัวนี้ไม่มีชิ้นส่วนของมัน เดี๋ยวลองรอศพมันหายดูก่อนนะ ไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะคองมัน ไม่มีชิ้นส่วนของตัวเองเหรอ ไม่มีใช่ไหม ไม่น่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวนะผมขออนุญาตแบบดูแป๊บนึงนะครับ มีไหมอะ ชิ้นส่วนของตัวมันเองอะ คิดว่าน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะใช่นะครับผมนะ โอเคตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของมอทท่านั่นเองนะเวอร์ชั่นแบบดัดแปลงนั่นเองนะครับ นี่โคตรสวยนะครับดูดิ แบบสวยมากนะครับแล้วก็โหดด้วยนะฮะบอกเลย ดูดิ โคตรโหดแบบดุมากนะ ถ้าเทียบกับมอทท่าตัวปกติในจักรวาล MonsterVerse อะ ดูดิ แบบอย่างดุนะครับดุจัดดูดิ โอ้โห โคตรดุ นะครับ อะไรอะ ปล่อยพลังเหรอ โอ้โห แบบโหดมากนะฮะ เอาไปไหนละดูดิ ยิงพลังแบบก็อดซิลล่าได้ด้วยอะนะครับโคตรเวอร์เวอร์จัดนะฮะ โอ้โหกระเด็น นะครับ ผมอยากเห็นมันปล่อยพลังแบบเมื่อกี้นี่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 มาละ แล้วยังไง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองทำการฆ่าดูเนาะ ปึ๊บ นี่ตอนตายก็จะมีเป็นเรืองแสงนี้แล้วก็หายไปนะครับเนี่ยมัทท่ามันก็มีเป็นเศษชิ้นส่วนของตัวมันเนี่ยเออแต่ตัวคองมันไม่มีนะครับ อ๋ออันนี้มันใช้พลังได้เลยนะครับไม่ต้องคราฟนะอันนี้ เดี๋ยวผมลองกดใช้ใหม่ดูนะ เนี่ย ว่าแต่มันทำอะไรได้อะ พลัง แถมมี cooldown ด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้อง craft เหรอ เพราะว่าของบางตัวเนี่ยมันต้อง craft นะครับเนี่ยอย่างของไอตัวช้างเนี่ยเราต้องมา craft เป็นอันนี้นะครับอืม บางตัวไม่น่าจะต้อง craft นะครับน่าจะใช้ได้เลยนะเวลามัน drop ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ว่าแต่พลังของมอท่านี้ทำอะไรได้เนี่ย เอออันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับมาตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของโรแดนเวอร์ชันดัดแปลงนั่นเอง นี่มันก็จะเป็นแฟนทอมนั่นเองนะแบบมาแทนที่โรแดนอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะดูดิโคตรเท่ นะครับผมมาเดี๋ยวลองเสกลาเวนเจอร์ดู นี่ โคตรเท่ อ่ะไม่ปล่อยพลังเหรอ เฮ้ยมีหมุนปีกด้วยดูดิ อย่างตึง โอ้โห โคตรโหดครับดูดิ เอาเรื่องจัด อ่ะเดี๋ยวลองทำการ คิว เอส อี นะครับผม ปึ๊บ อ่าตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับอ่ามอทท่าเลยนะก็จะมีเรืองแสงเหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูนะครับว่ามัน drop เป็นพลังอะไรนะครับผมของเจ้าตัวนี้ไอ้นี้มันต้อง craft ไหมหรือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวลองดู อ๋อใช้ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้อง craft นะครับผม ดูดิ โคตรเวอร์ และตอนแรกผมบอกว่า <laughs> พวกอาวุธหรือว่าพวกพลังจะเอาไว้ดูท้ายคลิปนะครับผมสรุปผมก็ใช้คุณผู้ชมดูเลย นะครับผมนะ ดูดิโอ้โห อย่างเท่นะครับพลัง อ่ะมาดูตัวต่อมาครับผมตัวนี้ปึ๊บ นี่ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันดัดแปลงมาจากตัวไหนในเรื่องก็อดซิลล่านะครับไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่แฮะตัวนี้ นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่มาจะมาเสก launcher ใส่ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับดูดิโอ้โห ดูเอฟเฟกต์นะครับผมดูแอนิเมชัน โคตรเท่ โคตรจัดหนักจัดเต็มนะฮะ บอกเลยเอาไปเล่นได้หมดเอาชีวิตรอดนี่คือแบบต้องเตรียมตัวมาดีนะถึงจะไปสู้มันได้นะครับเนี่ย เออ นะครับผม มันก็จะประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของเรื่องการเกิดตามธรรมชาตินี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดได้หรือเปล่านะเพราะว่าทางผู้พัฒนาออนเขาเหมือนจะไม่ได้บอกไว้นะ เออนะครับผมนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองทำการ Q S E ปึ๊บ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะ drop อะไรให้นะครับโอ้โหศพมันแบบว่าบังมิดเลยนะครับไคจูตัวนี้นะ เดี๋ยวรอศพมันหายนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ ยังไงโอเค นี่มี drop อยู่นะ คืออะไรอ่ะ อันนี้นะครับเดี๋ยวลองมาใช้ดู เฮ้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อนึกออกแล้ว มันจะเป็นการสร้างบล็อกขึ้นมานะฮะ นี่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  นะครับผมประมาณนี้เลยนะ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ โคตรเท่นะครับ ปึ๊บ แล้วบล็อกมันก็จะขึ้นตามมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ อย่างเจ๋งนะฮะ ดูดิ เอาไปเขาเรียกนะ ไปฟาร์มหินได้สบายเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าเราต้องฆ่าไคจูให้ได้ก่อนนะ ถึงจะได้พลังมันมานะครับ มาตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสองตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่โหดมากเลยนะครับในแอดออนอันนี้นะ เรามาเริ่มจากในส่วนของ Warden Zilla นะ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางผู้พัฒนาแอดออนเนี่ยเขาสร้างมาแค่ตัวเดียวนะครับผมนะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาก็จะหนักจัดเต็มเลยนะ เพิ่มมาหลายตัวเลยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่า ไป นี่ ดูดิ โคตรเท่นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะดัดแปลงมาจากตัวก็อดซิลล่านั่นเองนะครับ ดูดิ โคตรเท่ นะครับผม พลังอย่างโหดนะฮะ ผมอยากให้มันปล่อยลำแสงให้ดูอะ ตอนนี้คือแบบมันแบบคำรามใส่อย่างเดียวนะฮะ ดูดิ โหคำรามทีลาเวนเจอร์ตายเป็นแถวนะฮะ โคตรโหด อือหือ มันไม่ยอมปล่อยลำแสงอะทุกคน อ๋อนี่ไงมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว ดูดิ นี่โคตรเท่นะครับ โคตรเท่นะครับ ดูดิ อือหือ บอกเลยนะครับ ถ้าเล่นโลกปกตินี่ผมว่าน่าจะพังเยอะเลยนะ map อะนะครับผมนะไอ้นี่ผมเล่นโลกเรียบไง มันก็เลยดูแบบว่า damage ไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย นะฮะ นี่อะไรประมาณนี้เลยนะครับ อย่างโหดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองทำการ คิว เอส อี นะครับผมนะ ปึ๊บ รอมันตายนะครับผม แล้วมันก็จะ ตูม นี่ตอนตายนะครับผมมันก็จะเป็นระเบิดนิวเคลียร์อย่างนี้นั่นเอง นะครับ ดูดิ โคตรเท่นะครับ อือหือ เอาจัดนะครับ นี่แล้วมันก็จะ drop ของนะครับผมเป็นอันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเก็บมานะครับผมมันก็จะใช้ในการ craft ดาบนั่นเองนะ เอ้ยไม่ใช่ดาบสิขวานนะครับ ที่ผมเอาไปใส่ให้กับไอตัวคองอ่ะ เนี่ยมันจะ craft เป็นอันนี้นะครับผมนะ เอาไว้ใช้ craft เป็นอันนี้นั่นเองนะ ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะเนี่ยที่มัน drop มาเมื่อกี้นะครับนะ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เป็นคีบใช่ไหมเอออะไรพวกเนี้ยนะครับผมมาแล้วเราก็มาถึงตัวที่ โอ พี ที่สุดในแอดออนอันนี้แล้วนะครับ และแบบบอกเลยนะครับว่าโคตรเท่นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน นี่ ดูดิ โอ้โห เปิดตัวได้แบบ อือหือ อลังการจัดนะครับ ดูดิ โอ้โห โอ้ my god ตัวนี้นะครับ มันก็จะดัดแปลงมาจากเจ้าตัวอะไรนะ คิงกินโดล่าใช่ไหม เออ ดูดิ โอ้โห โคตรเวอร์นะครับผมได้แบบเอฟเฟกต์นี่แบบจัดหนักมากนะฮะ มา เดี๋ยวเสกลาเวนเจอร์มาดู ว่าจะเป็นยังไง อือหือดูดิ พลังนะฮะ โอ้โห เราจะเอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย โหดจัดนะ ผมเปลี่ยนดีไหม เราเอาเป็นวอร์เดนดูไหม ลาเวนเจอร์มันดูแบบง่อยไปเลยอะตอนเนี้ย นะครับ มา เดี๋ยวลองเอาตัวที่มันเลือดเยอะที่สุดในเกมมานะครับผมนะ วอร์เดนนั่นเอง โห แล้วแบบผมเข้าถึงตัวไม่ได้เลย มันผลักกระเด็นนะฮะ อ่ะ ยังไง วอร์เดนไหวไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โห วอร์เดน ผมเสกเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ วอร์เดนยังไม่ไหวครับทุกคนเลือดห้าร้อย โอ้โห เกินไปเปล่าพี่ พี่ก็โหดเกิน โอ้โห วอร์เดนยังสู้ไม่ได้ทุกคน แบบวอร์เดนเลือดตั้งห้าร้อยนะครับ ยังเอาไม่อยู่นะฮะ อือหือ ถ้าพี่จะโหดอย่างนี้นะ พี่มาเป็นบอสในเกมเลยดีกว่านะครับ นะ เออ นะครับ เหมือนมันจะปล่อยสายฟ้าได้ด้วยใช่ไหมนี่ไง นะครับ ยังไม่ทันขัดคำเลย นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูดิ โคตรเท่นะครับ อ่ะ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการ คิว เอส อี ดีกว่า ไป เป็นยังไง นี่ตอนตายนะครับผม โอ้โห ตายอลังการกว่าเพื่อนเลยนะ ตอนระเบิดเนี่ย นะครับ แล้วก็ตูม ใช่ไหม อ้าวไม่มีนะครับผม ไปเลยนะ นึกว่าแบบจะเหมือนกอซิลล่าอะไรเงี้ย เออมันมี drop ชิ้นส่วนของมันไหม เหมือนจะมีปะ เดี๋ยวเก็บกัน มีไหมอ๋อนี่ไง มีนะครับ มันใช้ได้ไหม หรือว่าต้อง craft อันนี้ เดี๋ยวลองดูกัน อ๋อไม่ต้อง craft นะครับผมใช้ได้เลยนะครับ สรุปตัวที่ craft เนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือช้างนะ เราจะต้อง craft เป็นอันนี้นะครับผมนะ นี่ชิ้นนี้นะครับผมนะ ซึ่งมันทำอะไรได้เนี่ย เป็นอาวุธเหรอ เหมือนเอางวงช้างมาเป็นแบบอาวุธอะใช่ไหม น่าจะใช่หรือเปล่า มันไม่มีพลังอะไรอะเนี่ยเห็นปะ นะครับผมน่าจะใช้ทำอาวุธเฉยๆนะ อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสูตร craft กันนะครับ ว่าเราจะ craft พวก monster หรือว่าพวกอาวุธยังไงนะครับผมนะมาเดี๋ยวมาดูกันอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ craft พวก monster หรือว่าพวกไคจูนะครับ เราต้องทำการ craft ดี เอ็น เอ ก่อนนะครับนี่ไอ้พวกนี้มันจะเป็นพวก ดี เอ็น เอ นะเนี่ยเห็นไหมเราก็ดูได้เลยนะครับว่ามันต้องใช้วัตถุดิบอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะอ่ะซึ่งสมมุติถ้าเกิดคุณผู้ชมเลือกได้ตัวหนึ่งใช่ไหมอ่ะผมจะเอาเป็นเอ่อตัว ตัวอะไรดีทุกคน เอาเป็นอ่ะตัวไอ้ก็อดซิลล่าแล้วกันนะครับ นี่อ่ะสูตร craft มันตามนี้ใช่ไหมอ่ะพอเรา craft ดี เอ็น เอ มาใช่ไหมก็มาดูในส่วนของตัวไข่มันนะครับนี่เห็นไหมอ่ะใช้เป็น ดี เอ็น เอ นะครับใช้เป็นไข่แล้วก็ในส่วนของ Nether Star นั่นเองนะเราก็จะ craft เป็นในส่วนของเจ้าตัว Warden ได้นะครับ ตามนี้เลยนะอ่ะในส่วนของอาวุธนะครับ นี่มันก็จะมีสองอันใช่ไหมที่ต้อง craft เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวขวานนะครับผมนะก็คือเอาคลิปของตัว Warden ที่เราฆ่ามาได้เนี่ยแล้วก็อันนี้นะครับผมแล้วก็กระดูกสองอันนะมา craft เป็นขวาน ส่วนอันนี้นะครับผมของไอตัวช้างนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ามันมี Kaiju Book ด้วยเหรอ เอ้าผมไม่เห็นนะครับแป๊บนึง คืออะไรอ่ะ Kaiju Book เอ่ออ๋อนี่ไง นะครับ คืออะไร อ๋อมันจะมีข้อมูลบอกด้วยใช่ไหม อ๋อนี่ครับผมอันนี้จะเป็นข้อมูลเสริมนะครับผมนะอ่านี่มันก็จะมีบอกนะผมค่าพลังค่าโจมตีอะไรพวกนี้นะครับ เออผมไม่เห็นนะครับเนี่ยเออ อ่าก็สามารถมาเอ่ออ่านข้อมูลเพิ่มเติมในตัวหนังสือได้นะครับ นี่มันก็จะมีบอกตามนี้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแอดออนที่มีชื่อว่า Kaiju Craft นะก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับไคจูจากพวกเรื่องก็อดซิลล่าอะไรพวกนี้นะครับผมก็แนะนำแอดออนอันนี้นะครับอีกหนึ่งแอดออนเลยนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูเนาะก็น่าจะถูกใจสาวกไคจูกันไม่มากก็น้อยเลยนะครับผมนะอ่ะยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย